พญานาคได้สูบเอาน้ำทะเลออกไปจนหมดเกิดเป็นแผ่นดินกว้างใหญ่ขึ้นกลางทะเลธิดาของพญานาคมาหลงรักกับเจ้าเมืองซึ่งคือตะกวดตัวหนึ่งบนเกาะและได้มาเกิดเป็นพระราชาแห่งอาณาจักรกัมพูชาธิบดี สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับมันมีนิทานปรัมปราที่เล่าขานสืบต่อกันมาแต่โบราณอยู่เรื่องหนึ่งครับทุกคนเกี่ยวกับความรักของนาคและมนุษย์และการสร้างดินแดนของกัมพูชาที่ระบุว่าในอดีตกาลนั้นแผ่นดินกัมพูชาและพื้นที่รอบๆเคยเป็นทะเลมาก่อนแต่ได้ถูกพญานาคเนี่ยสูบเอาน้ำทะเลออกไปเพื่อสร้างเป็นนครขึ้นมาแล้วมอบเป็นของขวัญแต่งงานระหว่างนาคีสาวและหนุ่มชาวมนุษย์ทั้งสองเผ่าพันธุ์เนี่ยมารักกันได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวนี้บ้างเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนจะไปย้อนตำนานกันเนี่ยผมต้องบอกกับทุกคนก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Honkai Star Rail เกม RPG Fantasy ลุยกาแล็กซี่สุดมันที่ให้ทุกคนสวมบทบาทเป็นผู้บุกเบิกออกสำรวจไปยังโลกต่างๆในจักรวาลให้ได้สัมผัสประสบการณ์แนวกึ่ง Open World แบบจัดเต็มและตอนนี้เนี่ยนะครับเขาเพิ่งปล่อยอัปเดตเวอร์ชัน 1.2 จากนิรันดร์สู่ความดับสูญให้เราได้ออกไปสำรวจฉากใหม่ๆพร้อมกับตัวละครใหม่สุดเจ๋งอย่างเบลดนักดาบแห่งสายลมที่เปลี่ยนโลหิตให้กลายเป็นพลังโจมตีที่แสนน่ากลัวแล้วก็คาฟกาสาวที่ใช้ดาบคาตานะและปืนกลมือของเธอโจมตีศัตรูอย่างไร้ความปราณีประสบการณ์เกม turn-based แบบใหม่ภาพโคตรสวยพร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเล่นได้ทั้ง PC และมือถือทุกแพลตฟอร์มและในปลายปี 2023 นี้นะครับเขาจะมีให้บริการบน PlayStation 5 ด้วยนะครับผมฝากเอ็นดู Honkai Star Rail และ 2 ตัวละครใหม่อย่างเบลดและคาฟกากันเยอะๆนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังตำนานกันเลยครับผม ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลณดินแดนอุสาคเนแถวแถวบ้านเรานี่แหละครับมีตะกวดตัวหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นและอาศัยอยู่ในโพรงต้นหมันกลางเกาะโคกทะลอกเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมายังดินแดนอุสาคเนพร้อมกับพระอานนท์แล้วมาประทับอยู่ใต้ต้นหมันต้นนั้นเพื่อฉันจังหันเช้าและเทศนาธรรมโปรดพวกพญานาคและเทวดา ตะกวดที่อยู่ในโพรงต้นหมันมันก็ได้กลิ่นอาหารของพระพุทธองค์และอยากจะลองกินบ้างมันจึงคลานออกมาจากโพรงไม้แล้วมาอยู่ต่อหน้าพุทธองค์ก้มหัวคำนับ3 ครั้งพระพุทธองค์จึงปั้นก้อนข้าวแล้วก็โยนไปให้ตะกวดได้ลองกินดู เมื่อตะกวดได้กินข้าวจนอิ่มแล้วมันก็แลบลิ้นเลียปากตัวเองพระพุทธองค์ที่ได้เห็นลิ้นของตะกวดแตกออกเป็นสองแฉกเนี่ยจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าต่อไปในภายภาคหน้าเกาะโคกทะลอกแห่งนี้แผ่นดินจะงอกกว้างใหญ่ออกไปอีกจนเกิดเป็นนครใหญ่ขึ้นและตะกวดที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาที่ออกมาก้มกราบตถาคตโสตประสาทของมันได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนที่ตถาคตเนี่ยกำลังแสดงแก่พวกพญานาคและเทวดาในครั้งนี้จะส่งผลให้ตะกวดได้ไปเกิดเป็นมนุษย์และจะได้เดินทางมาที่แผ่นดินแห่งนี้อีกครั้งพวกพญานาคที่ได้ฟังธรรมเทศนาในครั้งนี้เองล่ะครับก็จะได้มาสร้างนครให้แก่พระราชาแต่ผู้คนในนครแห่งนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีความซื่อสัตย์เพราะผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินมีชาติกำเนิดมาจากสัตว์ที่มีลิ้นเป็นสองแฉกกระทั่งเมื่อการเวลาผ่านเคลื่อนไปจนถึงพุทธศักราชที่610หรือ670เกาะโคกทะลอกก็มีแผ่นดินงอกออกไปกว้างใหญ่ไพศาลและก็ยังคงขยายต่อไปอีกเรื่อยๆมีพระราชาจามเข้ามาตั้งถิ่นฐานบนแผ่นดินแห่งนี้ก่อนใครเพื่อนกระทั่งวันหนึ่งครับได้มีพระราชาอีกองค์หนึ่งนามว่าพระทองซึ่งเดิมเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองมอญแต่เขาต้องโทษหนักและถูกกล่าวหาว่าก่อการกบฏกับพ่อตัวเองจนต้องพาไพร่พลของตนล่องสำเภาออกทะเลเพื่อหนีความผิดเมื่อไปถึงกลางมหาสมุทรสำเภาของพวกเขาก็ถูกลมพัดจนมาเกยที่แผ่นดินใหญ่บริเวณเขาดงรักซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังเป็นชายฝั่งทะเลอยู่นะครับ พระทองได้พาไพร่พลของตนตั้งรกรากสร้างเมืองขึ้นใหม่ที่ชายฝั่งทะเลแห่งนั้นและเป็นมิตรที่ดีกับพระราชาจามผู้ที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้มาก่อนทั้งสองเนี่ยต่างค่อยๆขยายอาณาเขตของตนตามจำนวนประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนวันหนึ่งครับมันก็ได้เกิดปัญหาขึ้นเมื่อเจ้าเมืองทั้งสองเนี่ยต้องมาแย่งดินแดนในจุดเดียวกันและเกิดการโต้เถียงกันไม่หยุดตกลงกันก็ไม่ได้จนถึงขนาดเลิกนับถือกันและกลายเป็นศัตรูคู่แค้นกันไปเลยนะครับ แต่ด้วยเหตุที่พระทองเนี่ยมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเพราะเคยได้นมัสการพระพุทธองค์มาตั้งแต่ในอดีตชาติกลางดึกสงัดคืนหนึ่งครับพระทองจึงพาอำมาตย์ที่ไว้ใจช่วยกันนำเอาทองหนึ่งก้อนใหญ่สลักข้อความเป็นจารึกพงศาวดารปลอมแล้วเอาไปฝังดินไว้ที่โคนต้นหมันกลางเกาะในจารึกนั้นนะครับมีข้อความว่าผู้เขียนจารึกนี้ได้มาหักร้างถางป่าบนดินแดนที่เป็นเกาะแห่งนี้ตั้งแต่มันเพิ่งกำเนิดขึ้นและก็ได้ฝังทองก้อนเท่าผลมะขวิดเอาไว้ที่โคนต้นหมันลึกลงไปใต้ดินถึง3 ศอกเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าแผ่นดินแห่งนี้เนี่ยต้องเป็นของพระทองซึ่งเป็นหลาน พระทองเนี่ยได้พาทหารมาขุดจารึกนี้ไปเป็นหลักฐานเพื่อสั่งให้ทหารเนี่ยขับไล่พระราชาจามให้ออกไปจากดินแดนโดยอ้างจารึกที่ตนปลอมขึ้นมาเนี่ยแหละครับซึ่งพระราชาจามเองก็ไม่เชื่อนะทุกคนจึงคิดจะยกกองทัพไปโจมตีพระทองแต่ฝ่ายพระทองเนี่ยคาดการเอาไว้ก่อนแล้วเขาจึงชิงโจมตีก่อนและจับตัวพระราชาจามพร้อมกับไพร่พลเอาไว้จนพระราชาจามเนี่ยต้องอ้อนวอนขอชีวิตต่อพระทองโดยยินยอมที่จะถวายแผ่นดินและไพร่พลทั้งหมดให้ซึ่งพระทองเนี่ยก็ตกลงไว้ชีวิตแต่ด้วยความคับแค้นใจที่ต้องเสียดินแดนในครั้งนี้ทำให้พระราชาจามเนี่ยถึงกับกระอักเลือดจนตายไปในที่สุดเลยล่ะครับ เมื่อพระทองได้ปกครองแผ่นดินแห่งนี้เพียงผู้เดียวแล้วนะครับพระทองก็มักจะพาไพร่พลออกท่องเที่ยวสำรวจไปรอบๆอาณาจักรอยู่เสมอ กระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพระทองได้ชักชวนไพร่พลและบริวารไปเที่ยวสำรวจตามเนินทรายที่งอกขึ้นใหม่ริมชายฝั่งเมื่อเวลาที่น้ำทะเลลดลงก็จะเห็นแผ่นดินโผล่ขึ้นมาทอดยาวออกไปกลางมหาสมุทรพระทองและบริวารก็จะเสด็จออกไปสำรวจดูแล้วพอเวลาน้ำขึ้นพวกเขาก็จะหาเนินเล็กๆที่ไม่ถูกน้ำท่วมนอนพักแรมเพื่อรอจนกว่าน้ำจะลดอีกครั้งค่อยออกเดินทางกลับพระนครซึ่งในวันนั้นเองล่ะครับหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าพระจันทร์เต็มดวงก็ทอแสงกระจ่างไปทั่วผืนน้ำนางทาวดีซึ่งเป็นธิดาของพญานาคราชในเมืองบาดาลก็เกิดความรุ่มร้อนทนอยู่ในปราสาทไม่ได้เพราะอยากจะออกไปเล่นน้ำอาบแสงจันทร์นางจึงพาบริวารของตนไปกราบขออนุญาตพระบิดาและพากันแทรกแผ่นดินขึ้นมาเที่ยวเล่นอย่างโลกมนุษย์นางทาวดีและบริวารต่างพากันเกลือกกลิ้งเล่นน้ำตามประสานาคไปเรื่อยสร้างคลื่นน้ำล้อเล่นกับแสงจันทร์ไปตามเกาะเล็กเกาะน้อยแถวนั้นจนกระทั่งมาถึงเกาะใหญ่ริมทะเลสถานที่ที่พระทองและพรรคพวกเนี่ยค้างแรมอยู่ในขณะที่บริวารของพระทองกำลังพากันหลับไหลอยู่นั่นแหละครับพระทองได้นั่งชมแสงจันทร์อยู่เพียงลำพังแล้วเกิดได้ยินเสียงคนพูดกระซิบกระซาบดังแว่วมาแต่ไกลพระทองจึงลุกขึ้นไปมองดูและได้เห็นเหล่าสตรีรูปโฉมงดงามยืนเรียงรายเล่นน้ำอยู่บนเกาะพระทองเนี่ยรู้สึกหลงไหลในตัวของนางทาวดีตั้งแต่แรกพบเลยนะครับเขาเดินเข้าไปใกล้ๆกลุ่มสาวงามแล้วสอบถามไปว่าพวกนางเป็นใครมาจากไหน นางทวดีจึงตอบกลับมาว่าตนเนี่ยเป็นธิดาของพญานาคราชซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันอยู่พักใหญ่เลยนะครับก่อนที่พระทองเนี่ยจะขอให้นางทาวดีไปเป็นอัครมเหสีของตนซึ่งนางทาวดีเองเนี่ยก็อยากไปด้วยแต่นางจะต้องลงไปกราบขออนุญาตจากพระบิดาซะก่อนนางทาวดีจึงได้ถวายหมากหนึ่งคำแทนใจมอบให้กับพระทองเป็นในว่านางจะไม่ผิดคำสัญญาแน่นอนจากนั้นนางทวดีและบริวารก็เดินหายลงไปในทะเลกลับไปยังเมืองบาดาลเพื่อทูลขออนุญาตจากพระราชบิดาซึ่งพญานาคราชผู้เป็นบิดาเนี่ยก็ไม่ขัดข้องนะครับยินยอมตามที่ลูกสาวปรารถนาโดยได้จัดไพร่พลและบริวารพร้อมกับเครื่องบรรณาการมากมายจากเมืองนาคแห่แหนลูกสาวของตนขึ้นมายังโลกมนุษย์พร้อมกับสั่งให้ไพร่พลนาคที่มีฤทธิ์อำนาจสูงส่งช่วยกันสูบน้ำทะเลให้แห้งเหือดไปจนเกิดเป็นแผ่นดินกว้างใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเท่าก่อนจะเนรมิตปราสาทราชวังสุดยิ่งใหญ่ขึ้นบนแผ่นดินเพื่อเอาไว้ให้ลูกสาวได้อยู่อาศัยฝ่ายพระทองเองเนี่ยก็ปลาบปลื้มเป็นที่สุดเลยนะครับเขาได้นำเอาบริวารของตนไปถวายบังคมพระราชบิดาและพระมารดาของนางทาวดีในปราสาทนั้นพญานาคราชจึงรับสั่งให้พระทองเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการจัดพิธีอภิเษกที่เมืองมนุษย์และเมื่อเสร็จพระราชพิธีที่เมืองมนุษย์แล้วจะต้องลงไปจัดงานที่เมืองบาดาลอีกรอบเพื่อให้เหล่าพญานาคได้รับรู้และรู้จักกับพระทองด้วยเมื่อพระทองได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็เป็นกังวลมากเลยนะครับเพราะเห็นว่าตนเองเนี่ยเป็นแค่มนุษย์ไม่รู้ว่าจะแทรกแผ่นดินลงไปยังเมืองบาดาลได้ยังไงเมื่อนางทวดีเห็นความกังวลใจของคนรักก็เลยเข้าไปกราบทูลกับพระทองเพื่อไม่ให้กังวลใจพร้อมกับบอกวิธีที่จะไปยังเมืองนาคให้กับพระทองด้วยโดยบอกกับพระทองไปว่าเมื่อวันงานมาถึงนางทวดีเนี่ยจะแทรกแผ่นดินกลับไปที่เมืองบาดาลตามปกติแต่ให้พระทองเนี่ยจับชายสบายของนางเอาไว้ให้แน่นห้ามให้หลุดมือเป็นอันขาดส่วนไพร่พลที่จะเข้าร่วมขบวนแห่ทั้งหมดนั้นก็ให้เกาะชายผ้านุ่งของพระทองเอาไว้ก็จะสามารถแทรกแผ่นดินตามนางทวดีไปจนถึงเมืองบาดาลได้อย่างปลอดภัยครับ เมื่อพระทองและไพร่พลเดินทางมาถึงเมืองนาคเรียบร้อยแล้วพระราชานาคก็จัดพระราชพิธีอภิเษกให้กับทั้งคู่พร้อมกับถวายพระนามให้กับทั้งสองใหม่จากพระทองเนี่ยก็เป็นพระบาทอาทิตย์วงศา ส่วนนางทวดีก็เปลี่ยนเป็นพระนางทาวธิดา นอกจากนี้นะครับยังเปลี่ยนชื่อแผ่นดินเกาะโคกทะลอกให้เป็นกรุงกัมพูชาธิบดีพร้อมกับส่งเสนานาคผู้มีอิทธิฤทธิ์มาก2ตนมาคอยเฝ้าคุ้มครองปกป้องกรุงกัมพูชาธิบดีเอาไว้ด้วย ด้วยเหตุนี้เองแหละครับจึงเกิดประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันเรื่อยมาในตอนส่งตัวบ่าวสาวเข้าเรือนหอที่เจ้าบ่าวเนี่ยจะต้องเกาะชายสบายของเจ้าสาวให้แน่นตามที่พระทองเกาะชายสบายของนางทวดีเพื่อลงไปเข้าพิธีอภิเษกยังเมืองนาคนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพระทองกับนางนาคคู่รักต่างเผ่าพันธุ์ซึ่งเป็นที่มาของการกำเนิดอาณาจักรกัมพูชาธิบดีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย